ไหนดูในเพจสิ ใครมาคอมเมนต์ไหมนะ พี่จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอีกไหมคะ มีแน่นอนค่ะ รอชมเลยนะ รีวิวดีมากเลยค่ะ รู้สึกอยากใช้ตาม จริงหรือเปล่าคะ เดี๋ยวมีมาอีกนะ รอชม เฮ้ เราโพสต์อันนี้ดีกว่า สวัสดีแฟนคลับ เดี๋ยวฟ้าจะมีรางวัล Gift Voucher จำนวน 2 รางวัล แล้วก็เป็นเซตของขวัญจำนวน 2 รางวัล ให้ทุกคนมาเล่นเกมสนุกสนุกกันนะคะ หาอะไรสนุกสนุกให้แฟนคลับเล่นดีกว่า เฮ้ย กักตัวใกล้ครบ 14 วันเต็มทีแล้ว พรุ่งนี้จะออกไปลันลา โอ้ว่าแต่หิวอะเนี่ย วันนี้ทำอะไรกินดีนะ หาอะไรกินสักหน่อยดีกว่า โอ้ยหิวมาก วันนี้มีโอกาวะมัทฉะโซบะ ทำโซบะเย็นกินดีกว่า มาลองดีกว่าว่าอร่อยไหม ไม่ได้กินนานมากเลยอ่ะ เส้น โอกาวะมัทฉะโซบะนี่ก็คือแบบ มีความเป็นมัทฉะเพิ่มความอูมามิ อยากจะ top up กับอันนี้ดีกว่า My Choice สาหร่ายทะเลวากามิอบแห้ง เพื่อความอร่อยมากขึ้น นี่ เทน้ำหน่อย โอ้ยได้แล้ว น่ากินมากอ่ะ หอม ฟ้าจะกินกับนี่เลย ยามามุริซุปปลา เขาบอกว่าให้ใส่ อัตราส่วน1:6นะคะ ก็คือใส่เจ้าตัวนี้1ส่วนแล้วก็เทน้ำลงไปอีก6ส่วน ก็คือน่าจะ ประมาณ นี้สะเด็ดน้ำหน่อย นี่ ชิวๆฟึบ อร่อยจัง ให้ดูเพจหน่อยดีกว่า คนสนใจเล่นเกมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราจะแบบว่าหรือเราจะถ่ายของขวัญยั่วแฟนคลับหน่อยดีกว่า เผื่อจะมีคนมาเล่นด้วยเยอะขึ้น ฟ้าแจก gift voucher คนละ1,000เลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีของขวัญสุดพิเศษอีก2กล่อง ขอถ่ายรูปยั่วๆอวดแฟนเพจหน่อยดีกว่า ของขวัญสุดพิเศษ ลงเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ออกไปแล้ว สักที 14 วัน คริสต์มาสพอดีเลย เทศกาลที่ชอบมาก ว่าแต่จะออกไปถ่ายรูปชิคๆที่ไหนดีนะ เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าหน้าเซ็นทรัลชิดลม ไป2ที่เลยละกัน จะเต็ม ว่าแต่ จะต้องสั่งของขวัญซื้อของขวัญ ให้คุณพ่อกับคุณแม่หรือเปล่า แต่ถ้าออกไปพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่ทันนะ ทำไงดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ที่ Tops เขามี Personal Shopper นี่นะ ช็อปง่ายๆได้ของชัวร์แค่มีผู้ช่วยส่วนตัวกับบริการ Personal Shopper ผู้ช่วยช็อปตัวจริงจาก Tops and Central Food Hall โอ้โห สุดปังอยู่นะ หูนอกจากนี้ยังมีช็อปผักสด ผลไม้อาหารของใช้ในบ้าน ของใช้ส่วนตัวได้อีก ครบเลยนะเนี่ย 3 ขั้นตอนง่ายๆกับ Personal Shopper ไหนดูซิทำยังไงนะ ขั้นตอนแรก แอดไลน์สาขาใกล้บ้าน ตรวจสอบสาขาหน่อยสิ บ้านเราใกล้ที่ไหนนะ อ๋อ ใกล้สาขานี้นี่เอง ทักแชทหรือว่า call โทรหาพนักงานก็ได้นี่นา อ๋อ มีบริการจัดส่งสินค้าถึงที่บ้านหรือมารับเองที่สาขา ชำระเงินได้หลากหลายด้วย มีทั้งเครดิตเดบิต แล้วก็เงินสด ดีมากๆ สะดวกสบายที่สุด ช็อปเลย ช็อปเลย ซื้อของขวัญให้พ่อกับแม่ดีกว่า โอ้ยมีคนร่วมกิจกรรมเยอะเลยอ่ะ ดีใจจัง ทำมาตั้ง10 กว่าวัน นึกถึงตอนแรกๆที่ทำโอ้2 วิว 3 วิว ความพยายามเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเราอดทนทำอย่างต่อเนื่อง มันก็เห็นผลนะ แม่ต้องภูมิใจแน่เลย คนซับก็เพิ่มด้วย โอ้ย ดีจังเลย วันนี้ก็เป็นวันกักตัววันสุดท้ายของฟ้าแล้วนะคะ ตรงกับวันคริสต์มาสพอดีเลยค่ะ จะทำของขวัญสุดพิเศษให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ